สวัสดีครับเพื่อนๆกลับพบกับอาร์มนะครับในรายการใครๆก็เข้าครัวครับวันนี้อาร์มมีเมนูของทอดที่หลายคนเนี่ยอาจจะเคยทานและเคยเห็นกันนะครับกับเมนูกล้วยทอดโมเลนครับซึ่งเมนูนี้นะครับเขาจะเอาแป้งนะครับมาพันกับกล้วยแล้วก็เอาไปทอดให้เหลืองนะครับจะทานคู่กับน้ำผึ้งน้ำเชื่อมหรืออะไร something ที่เพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยก็สามารถทานคู่กันได้แน่นอนนะครับและที่สำคัญครับทำง่ายอร่อยด้วยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูกล้วยทอดโมเลนนะครับอย่างแรกเลยก็คือกล้วยครับวันนี้อาร์มเลือกใช้เป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับด้วย sizing นะครับก็พอดิบพอดีนะครับกำลังสวยเลยและอย่างนะครับกล้วยที่อาร์มเลือกใช้วันนี้ก็จะเป็นกล้วยที่แบบว่าไม่สุกมากนะครับยังมีเขียวๆอยู่นะครับ น้ำมันสำหรับทอดครับ ส่วนแป้งนะครับที่เราจะมาห่อกล้วยนะครับก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ น้ำเปล่า มาการีน งาดำ น้ำตาลทราย เกลือป่น และอย่างสุดท้ายนะครับกลิ่นวานิลาครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เรามาเริ่มทำเมนูกล้วยทอดโมเลนนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งเขาก็จะเรียกว่ากล้วยทอดโมแลนด้วยนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับว่าการแบบว่าออกเสียงเนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับว่าที่ไหนเขาจะเรียกยังไงเลยนะครับวิธีทำก็ง่ายๆเลยครับขั้นตอนแรกเริ่มจากเอาแป้งสาลีนะครับใส่ลงไปในชามผสมของเรา หมดเลย จากนั้นก็ตามด้วยเกลือนะครับ น้ำตาลทราย คนพอเข้ากันครับ โอเคพอเข้ากันแบบนี้แล้ว ก็ตามด้วยมาการีนนะครับ วันนี้ที่เราเลือกใช้มาการีนก็เพราะว่าแป้งที่เราผสมนะครับเราจะต้องนำไปทอดนะฮะ ซึ่งถ้าเราใช้เป็นพวก เนยสดอะไรเงี้ยครับเขาจะค่อนข้างไม่ทนความร้อนนะครับ แต่ตัว มาการีนเนี่ยค่อนข้างทนความร้อนได้ดีนะครับวันนี้เราก็เลยเลือกใช้เป็นตัวมาการีน ใช้พายนะครับ คนให้ตัวมาการีนเนี่ยจับกับตัวแป้งก่อนนะครับ เขาค่อนข้างที่จะแบบ อยู่ตัวได้ดีนะครับมาการีน ถ้าเพื่อนๆเนี่ย <coughs> สังเกตเห็นนะครับร้านขนมปังปิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาจะมีก้อนเหลืองๆใหญ่ๆหน้าร้านอะไรเงี้ยนั่นก็คือมาการีนนะครับเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า ทนต่ออุณหภูมิห้องได้นะครับเอาง่ายๆคือเขาทนความร้อนได้ดีนะครับ ถ้าเป็นเนยสดเนี่ยถ้าอากาศร้อนๆอะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างจะเหลวนะครับ ไม่ค่อยอยู่ตัว นี่ สังเกตนะครับถ้า ตัวมาการีนเนี่ยมันจับกับตัวแป้งหมดแล้วนะครับมันก็จะเป็นก้อนๆนะฮะ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะ ใส่ของเหลวลงไปนะครับ โดยการเอากลิ่นวานิลานะครับใส่ลงไปในน้ำเปล่า เราจะค่อยๆใส่ตัวของเหลวลงไปนะครับ แล้วก็ใช้มือ นวดนะฮะ เคล้า ให้แป้งจับกลายเป็นก้อนโดนะฮะ ค่อยๆใส่ทีละน้อย นี่มันจะไม่ค่อยติดมือเราเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของตัวมาการีนนะครับ พอเริ่มปั้นได้ประมาณนี้แล้วนะครับวันนี้อาร์มขอเพิ่มตัวงาดำนิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้มี texture นะครับแล้วก็จะแบบว่าตัดกับสีตัวแป้งนะครับจะให้ดูน่าทานขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ นวดนวดไปโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มนะครับจะนวดพอทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้แล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมกล้วยกันต่อเลยครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวกล้วยนะฮะซึ่งวันนี้กล้วยที่อาร์มเลือกใช้นะครับอาร์มก็หั่นออกจากหวีเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับที่มี ยังไม่สุกมากนะครับก็คือสังเกตง่ายๆคือปลายกับตัว เขาเรียกว่าอะไรอะตรงที่ติดกับตัว ตรงหวีมานะครับมันจะเขียวๆอยู่นะครับก็ลองถาม แม่ค้าดูก็ได้ครับบอกว่าจะทำกล้วยทอดอะไรอย่างเงี้ยใช้กล้วยแบบไหนเดี๋ยวแม่ค้าเขาจะแนะนำให้เรานะครับนี่อาร์มก็ จะปอกเปลือกออกนะครับ การเตรียมกล้วยเนี่ยก็คือง่ายๆเลยเราจะเอาตัวเส้นพวกนี้ครับ ออกไปให้หมดเลยไม่งั้นเดี๋ยวกล้วยของเรามันจะดำง่ายนะครับ นะดึงออก หัวท้ายก็หั่นให้มันเท่าๆกันก็ได้ อย่างนี้นะครับแล้วก็ พักไว้นะฮะ เอา ปอกกล้วยง่ายๆเลยครับ เส้นพวกนี้ออกหมดเลย นี่ สาเหตุที่อาร์มเลือกใช้เป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับเนื่องจากไซซิ่งมันโอเคเลยนะครับขนาดมันได้นะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงรสชาติก็อร่อยด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะเอาแป้งมาม้วนม้วนม้วนพันๆนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มขอเตรียมกล้วยให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปหยิบแป้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาห่อกันครับ เอาละครับตอนนี้กล้วยพร้อมนะครับแป้งพร้อมเดี๋ยวเราจะมารีดแป้งก่อนเลยนะครับเริ่มจากเอาแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับหรือแป้งนวลเนาะ ละเลงบนเขียงนิดนึง นี่ นะครับป้องกันไม่ให้ตัวแป้งเนี่ยติดนะฮะ แต่จริงๆเขาก็จะติดยากนิดนึงแหละเพราะว่าเขาค่อนข้างมีไขมันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้แบ่งทำทีละครึ่งดีไหมทำทีละครึ่งแล้วกันนะฮะ เราจะรีดแป้งนะครับให้เป็นวงรีแบบว่าแนวยาวๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็นเส้นยาวๆนะครับแล้วก็ม้วนพันกับตัวกล้วยที่เราเตรียมไว้นะครับ โอเคเริ่มเลย วิธีรีดแป้งก็รีดจากตรงกลางนะครับออกมา อยากได้แนวไหนก็รีดไปทางนั้น นะครับ โอเคได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะหั่นแป้งของเรานะครับ เศษข้างๆเราไม่เอา เดี๋ยวไปรวมต่อกับอีกก้อนหนึ่ง อันนี้น่าจะได้ประมาณสัก4ชิ้นนะครับ ความหนาก็ประมาณสัก1นิ้วนะครับเพื่อนๆ โอเค พักแป้งไว้นะครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็นำกล้วยนะครับ มาห่อเลยวิธีห่อก็คือเดี๋ยวเราจะเอาแป้งนะครับ หุ้มด้านหัวนะครับด้านปลายด้านหนึ่งของกล้วยแล้วเราก็ ม้วนเลยนะครับ นี่ม้วนไปเรื่อยๆจนถึงปลายของเขานะครับ แป้ง ดึงแรงไปหน่อยขาดไปเลย เราเชื่อม ให้แป้งติดกัน เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ดูอีกอันหนึ่ง ท่านเพื่อนนะครับเลือกใช้เป็นกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็พยายามแบบหั่นให้กล้วยเป็นชิ้นเล็กหน่อยเพราะว่าถ้าเราใช้กล้วยทั้งลูกของกล้วยหอมนะครับแล้วมาพันแป้งอีกมันจะใหญ่เกินไปเข้าปากไม่ได้นะฮะ ลองกะไซส์นิดนึงนะครับ อุ้ยขาดเลย ค่อยๆม้วนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีแป้งห่อครับเดี๋ยวน้ำมันมันจะไปโดนกล้วยแล้วกล้วยมันจะ overcook เกินไปนะครับ อีกอย่างก็จะทำให้กล้วยอมน้ำมันด้วย อ่ะเรียบร้อยในอีกหนึ่งชิ้นเดี๋ยวอามขอทำต่อให้เสร็จก่อนนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราไปทอดกันครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้อาร์มก็ตั้งน้ำมันนะครับให้ร้อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอปะทะที่มือเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอากล้วยนะครับที่ห่อด้วยแป้งใส่ลงไปทอดเลย วันนี้เราทอดน้ำมันท่วมนะครับ เยอะนิดนึงนะฮะ เพื่อที่ว่าตัวแป้งของเราเนี่ยจะได้สุกทั่วกันนะฮะ วิธีสังเกตนะครับเราสังเกตตัว หัวท้ายนิดนึงครับถ้าซีลไม่ดีนะครับ น้ำมันเนี่ยมันจะซึมเข้าไปในตัว ของกล้วยของเรานะครับพยายามแบบบีบหัวท้ายนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทอดประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับอย่าให้น้ำมันร้อนมากไม่งั้นเดี๋ยวแป้งของเราเนี่ยข้างนอกสุกไหมแต่ข้างในยังดิบอยู่นะครับค่อยๆทอดไปนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มขอทอดให้สุกสวยก่อนนะครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันนะครับ เสร็จแล้วครับกล้วยทอดโมเลนนะครับน่าทานมากๆเลยนะครับจะทานคู่กับน้ำผึ้งหรือว่าน้ำเชื่อมอะไรก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ รสชาติที่เพื่อนๆชื่นชอบเลยนะครับก็ทานเป็นมื้อเช้าหรือเป็นมื้อบ่ายระหว่างวันก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะได้เมนูนี้นะครับหรือเมนูอื่นก็สามารถติดตามชมได้นะครับที่รายการใครๆก็เข้าครัวที่ช่องของเรานะครับที่ foodtravel.tv วันนี้นะครับอามและกล้วยทอดโมเลนต้องลาไปก่อนก็พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ